แต่ก็อย่างว่าแหละสัตว์มันขึ้นชื่อว่าสัตว์เลื้อยคลานจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย มีพิษไม่ถึงกับตายแต่มันก็โอ้โหร้ายแรงนะนะเวลากัดทีหนึ่งบวมมากเลย บางคนถูกตะขาบกัดมีมี อุบาสกท่านหนึ่ง เขาเคยปฏิบัติธรรมที่นี่เป็นคนแรกๆของของสำนักนี้เลยก็ว่าได้ เขาไปถูกไอ้ตะขาบตัวเล็กๆเขาบอกแค่ตัวเล็กๆนะกัดเขาหูปวดแสบปวดร้อน ตัวเล็กอะไรปวดขนาดนี้ เข็ดเลยแกบอก แกนึกว่าตัวเล็กมันจะมันจะกัดไม่เจ็บขนาดนี้ป้าติโท นี่ขนาดตัวเล็กยังขนาดนี้แล้วตัวใหญ่จะขนาดไหน มาเล่าให้ผมฟังนะผมเฮ้ยตัวเล็กมันจะกัดเจ็บขนาดนั้นโอ้ สุดยอดเจ็บเลยอาจารย์มันว่า ผมโดนกัดมาแล้ว สุดยอดเจ็บเลยครับ เราก็เราก็เข้าใจว่าตะขาบตัวเล็กๆมันก็น่าจะเหมือนกับเด็กเล็กๆเวลาเด็กน้อยมันกัดเราฟันมันก็ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย มันก็น่าไม่น่าจะกัดเจ็บนะ แต่หารู้ไหมมันกลับกัน ตะขาบตัวเล็กๆนั่นแหละพิษสงร้ายแรงเหมือนกับงูตัวเล็กๆอ่ะ ก็พิษสงร้ายแรงยิ่งกว่างูใหญ่อีกปาติ เขาจึงบอกว่า โบราณเขาบอกว่าสิ่งที่ สิ่งที่เล็กๆแต่ว่าเราประมาทไม่ได้มีอยู่สี่อย่างหรือห้าอย่างประมาณนี้แหละหนึ่งก็หนึ่งในนั้นก็คืออสรพิษ อสรพิษก็คืองูล่ะ ถึงมันจะตัวเล็กๆก็อย่าประมาทในมันนะตัวเล็กๆเนี่ยโอ้ยตอดเรากัดเราเนี่ยตายนะ นั่นแหละ แล้วก็อันที่สองก็เป็นสมณะนักบวช สมณเณรน้อยๆหน้าฮักหน้าฮักเรานี่แหละ อย่าประมาณนะอย่าคิดว่าท่านไม่มีพิษสงนะ คำว่าไม่มีพิษสงก็คือถ้าไปประมาทท่านบางทีท่านเป็นอรหันต์นะอรหันต์เจ็ดขวบเนี่ย เห็นตัวเล็กน่ารักน่ารักเนี่ยเขาบายหัวหยิกแก้มเนี่ย แต่หารู้ไหมบางทีโอ้โหเป็นอรหันต์นั่นน่ะ ท่านนี้บอกว่าไม่ประมาท อันที่สามที่ไม่ควรประมาทอีกก็คือ พระโอรสพระโอรส เห็นว่าพระโอรสองค์เล็กๆคือลูกของ พระเจ้าแผ่นดินเนี่ย องค์เล็กๆอย่าคิดว่าไม่มีพิษนะ คอหลุดจากบ่ายง่ายนะไปยุ่งไปแหยมก็ นั่นแหละเป็นอย่างเงี้ย อันที่สี่ที่เขาบอกว่าเล็กๆแต่มีพิษสงเนี่ยไม่ควรมองข้ามไม่ควรประมาทก็คือไฟ ไฟไม่แม้แต่นิดเดียวแต่ว่าโอ้โหเหมือนกับไม้ขีดเลยนะ ไม่ขีดอ่ะไม่ขีดไฟแช็กไฟแช็กเราหรือว่าไอ้ไอ้ไฟจวดเรานี่แหละ ที่เป็นกล่อง ก้านเดียวเท่านั้นแหละ ก็เรียบร้อยบ้านทั้งหลัง นั่นแหละ เล็กๆแต่ว่าสุดยอด ประมาทไม่ได้อันนี้โบราณเขาว่านะ ผมแถมอีกอย่างหนึ่งก็ได้ อันหนึ่งเหมือนกันที่บอกว่าประมาทไม่ได้ก็คือ กรรมอืม นั่นแหละกรรมไอ้เล็กน้อยก็อย่าประมาท นั่นแหละเล็กๆน้อยๆนี่แหละ สุดยอดสั่งสมไปทีละเล็กทีละน้อย แม้แต่หลวงปู่มั่นท่านยังเคยพูดนะหลวงปู่มั่นเราเนี่ยท่านเคยพูดว่า ท่านไม่กลัวอาบัติใหญ่หรอกท่านบอกคือท่านเรื่องอาบัติใหญ่อ่ะพระเณรเรามันพระเรามันรักษา ได้อยู่แล้วมันระแวดระวังอยู่แล้ว ท่านว่ากลัวแต่อาบัติเล็กๆน้อยๆนี่แหละท่านว่า อืม อาบัติเล็กๆน้อยๆนะมันผิดง่ายนะผิดแล้วเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กก็ไม่เป็นไรหรอก ไปสัพพาตาอปติโยไปปรงอาบัติซะ ก็ก็แล้วเรื่องเขาว่า แต่หลวงปู่มั่นท่านเปรียบเทียบให้ฟังอาบัติเล็กๆน้อยๆถ้าสั่งสมไปมากๆเข้ามันก็ใหญ่นะว่า ท่านเปรียบเสมือนกับเสี้ยน เสี้ยนที่ตำมือเราตำขาเราเนี่ย อืมท่านบอก มันไม่ใช่ใหญ่นะไม่ใช่เป็นตอไม้นะตำมันเสี้ยนเล็กๆเนี่ยแต่มันปวดซะเหลือเกินนะ เสี้ยนตำ ตำมือตำเอตำมือตำเท้าเรานี่แหละก็จะเจอ ปวดหน้าดูเลยเอาเข็มบ่งก็ออกยากด้วย อืม งั้นอย่าประมาทพวกเล็กๆน้อยๆเนี่ย ยิ่งเราเป็นนักปฏิบัติธรรมมาปฏิบัติที่ตรงนี้ด้วย อย่างหนึ่งที่ไม่ควรประมาทก็คือธรรมะ ธรรมะ ธรรมะไม่ควรประมาทแม้แต่นิดเดียว นั่นแหละ เรื่องของธรรมะนี่ครูบาอาจารย์ท่านพูดถ้าประมาทถ้าประมาทธรรมะเขาเรียกว่า ท่านเรียกว่าวิบากธรรม ตัวท่านบัญญัติศัพท์ว่าไม่ไม่ไม่ควรเรียกว่าวิบากกรรมแต่ควรเรียกว่าวิบากธรรมนะ วิบากธรรมการการประมาทการปรามาสธรรมะเนี่ยโอ้ย ร้ายแรงมากนะ มันไม่เหมือนอย่างอื่นนะ ปรามาสอย่างอื่นมันยังเป็นวิบากกรรมแต่ถ้าปรามาส ธรรมะเต็มๆนะเป็นวิบากธรรมนะ มันมันจะมันจะอัพขึ้นอีกเพิ่มบวกเข้าไปอีก เยอะกว่าเดิม เป็นอย่างนั้น มันจึงประมาทไม่ได้เลย เห็นไหมครูบาอาจารย์บางองค์บางท่านนี่โอ้ ท่านมาบอกลูกศิษย์ลูกหานะ สาเหตุที่ท่านประพฤติปฏิบัติยุ่งยากลำบากเพราะอะไร ท่านย้อนอดีตไปดูได้อู้ในอดีตเคยปรามาสหรือว่าปรามาสธรรมะไว้ หรือว่าปรามาสบุคคลผู้มีธรรม อืมนั่นแหละ แม้แต่ตัวผมเองที่ผมประพฤติปฏิบัติยากกว่าจะเข้าถึงได้นี่ กว่าจะได้หลักจิตหลักใจได้เนี่ยโอ้ยผม ล้มลุกคลุกคลานนะ <coughs> ผมไปปรามาสพระอรหันต์ท่านเขา <laughs> ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ เป็นสามเณรน้อยริอาจไปวิพากษ์วิจารณ์พระอริยะเขา <laughs> โดยไปบอกว่าองค์นี้ องค์องค์เนี้ย ไม่ได้อะไรหรอกแม้แต่โสดาบันก็ไม่ได้ ถ้าได้ไม่ทำแบบนี้หรอก คือมีพระองค์หนึ่งท่านเป็นพระอรหันต์นะนะ ซึ่งเวลาโยมถ่ายรูปท่านหรือว่าเวลาโยมมากราบท่านท่านชอบทำมือเงี้ย ท่านชอบทำมือองค์นี้มีผมไม่บอกชื่อนะอยู่ในประเทศไทยเรานี่แหละท่านชอบทำมือเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าไอ้มือแบบนี้การทำมือแบบนี้มันเป็นลิขสิทธิ์ของพระพุทธเจ้า พระ <laughs> พุทธเจ้าจดลิขสิทธิ์ไว้ตอนไหนไม่รู้ นั่นแหละ ผมเข้าใจว่าเป็นลิขสิทธิ์ของพระพุทธเจ้ามันไม่ควรจะทำนะเป็นสาวก ผมก็เลยว่าถ้าเป็นพระอรหันต์ท่านคงไม่ทำนะ ผมก็เลยเข้าใจว่าอย่าว่าแต่อรหันต์เลยแม้แต่พระโสดาบันท่านก็ไม่ทำแสดงว่าองค์นี้แม้แต่โสดาบันก็ไม่ได้องค์นี้ ผมก็เลย ไปพูดออกแบบพูดออกแบบเสียงดังออกมาเลยพูดแสดงความเห็นให้แก่ให้แก่พระองค์หนึ่ง ที่ท่านศรัทธาในพระองค์นี้ แต่ผมปฏิเสธเลยผมบอก องค์นี้ยังยังไม่ได้เลยแม้แต่โสดาบันก็ยังไม่ได้ไว้ <laughs> ดูจากลักษณะท่าทางแล้วไว้ นั่นแหละด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ อันนี้คือตอนเป็นเณรนะตอนผมเป็นเณรน้อยนะ อืม นี่เวลาเข้าสู่ภาคปฏิบัติจริงๆเดี๋ยวเปิดติโท <laughs> นั่นแหละเล็กน้อยถึงไม่มีอะไรมากมายนะพูดแค่นี้ไม่มีอะไรมากมายนะพูดแล้วก็แล้วไปนะ แต่นี่คือมันเป็นวิบากธรรมมันเลยคูณสองเข้าใจไหม เรียบร้อยเลย การปฏิบัติผมฝืดเคืองมาก จริงๆเราบำเพ็ญบารมีมาเนี่ยแบบพุทธ ปัญญาธิกะโดยเฉพาะเลยยวดยิ่งด้วยปัญญา ตัวผมบำเพ็ญบารมีมาในอดีตชาติแบบปัญญาธิกะ คือเวลา ถ้าบำเพ็ญบารมีมาแบบปัญญาธิกะถ้ามันจะบรรลุธรรมมันก็ต้อง ปัญญามันจะแทงทะลุลงไปเลย คือปัญญามันส่อแววตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยตั้งแต่เรียนประถมแล้วเข้าใจไหมปัญญาที่จะแทงทะลุได้ แม้แต่ตอนบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ย ปัญญามันก็แทงทะลุไปเลย อืม อะไรทีนี้ถ้าเข้าสู่ภาคปฏิบัติจริงๆมันก็ควรที่มีปัญญาแทงทะลุไปนั้นแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นกลับกันวิบากกรรมมันมาพอดี <laughs> สุดยอดมันบังเลย อืมให้ปัญญาไม่หมุน ไม่หมุน อย่าว่าแต่ปัญญามันบังไม่ใช่บังแค่ปัญญาอย่างเดียว มันบังมันมันบังในลักษณะเป็นโมหะเพราะเราเราแสดงความเห็นด้วยความหลง ด้วยความโง่เง่าเต่าตุ่น มันกลายเป็นโมหะที่ ปิดบังอำพรางเราเวลาเราประพฤติปฏิบัติโอ้ยไม่เห็น อืม นั่นแหละจับต้นชนปลายไม่ถูก ใช้กรรมฐานอะไรก็แล้วแต่มา มากำกับผมใช้หมดนะแต่ก่อนนะ ลมหายใจก็ใช้พุทโธก็ใช้ พองหนอยุบหนอก็ใช้ สัมมาอรหังก็ลองนิดนิดหน่อยๆไอ้เคลื่อนไหวกายผมไม่รู้จังหวะมันยังไงผมไม่ได้ใช้ ไอ้พุทโธพุทโธใช้พุทโธแบบรัวๆด้วยผมก็นำมาละนำมาใช้ พุทโธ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  รัวเพื่อกำกับจิตให้มันสงบอ่ะ ปาติโทกระหน่ำพุทโธรัวเลยปานปืนกล จิตไม่สงบให้ผมอะไรวะ ผมก็เลยเติมแสงสีให้แก่พุทโธลงไป คือควงเลขหนึ่งเลขสองให้แก่พุทโธ กลายเป็นพุทโธหนึ่งพุทโธสอง นับขึ้นเลยหายใจเข้าพุท หายใจออกโธหนึ่ง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธสอง นั่นแหละ แล้วไปมามันไม่มันหายใจมันเข้ากับลมหายใจไม่ได้เราก็เลยเอาแต่พุทโธอย่างเดียวพุทโธหนึ่งพุทโธสองพุทโธสามพุทโธสี่พุทโธห้า ไม่ได้อีกพุทโธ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 กะว่าจะไม่ให้จิตมันมันมีช่องในการที่จะคิดแวบแฉลบออกไปข้างนอกเลย มันเอาไม่อยู่ ผมเลยว่าปัตติโทมันยังไม่ได้อีก อืม อ่า ทีนี้เอาพุทโธธัมโมสังโฆตัวนี้ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโม อยู่พักหนึ่งรู้สึกว่าพุทโธมันไม่แจ่ม ธัมโมก็ไม่แจ่ม ไอ้สังโฆนี่พอจะแจ่มไหนก็เลยสังโฆสังโฆสังโฆ ไปมาสังโฆชักชักไม่แจ่มมาแจ่มที่ที่ธัมโมก็เลยธัมโมธัมโมสักพักหนึ่งไม่แจ่มแต่ไม่มีอะไรแจ่มเลยตอนนี้ทั้งพุทโธก็ไม่แจ่มธัมโมก็ไม่แจ่มสังโฆก็ไม่แจ่มเฮ้ยอะไรวะก็เลยวางซะเอาแต่ลมหายใจอย่างเดียว ไปมาพอลมหายใจทำท่าจะดีหน่อย ไปมากับมีมีผล มันทำให้อะไรไม่รู้มันเกิดเกิดปฏิกิริยาแปลกๆทำให้เราอึดอัด อึดอัดคล้ายๆเหมือนจะขาดใจตายอ่ะ มันเหมือนกระจุกอยู่ตรงหน้าอก เราก็อะไรวะเนี่ย อุ้ยลมหายใจนี่ไม่ดีนะเนี่ยผม ผมก็เลยถอยออกมาเฮ้ยเอาอะไรดีวะตอนเนี้ยโอ้ ตอนนี้ไปไปไปอ่านอ่านประวัติของพระเจ้าแผ่นดินรเก้า ประวัติที่เกี่ยวกับการภาวนาของพระองค์ท่าน นั่นแหละ พระเจ้าแผ่นดินรเก้าเรานี่ ใช้การนับ นับลมหายใจเขาเรียกว่านับลม เห็นว่าเวลาท่านนั่งท่านจะนั่งนิ่งๆนั่งอยู่เอียบทเดียวได้นานมาก จนข้าราชบริพารนี่แปลกแปลกใจเลยนะปฏิโท เห็นเวลาเขาถ่ายทอดสดอะไรพระเจ้าแผ่นดินรเก้าท่านจะนั่งนิ่งๆ ส่วนพวกรัฐมนตรีอะไรต่างๆยุกยิกยุกยิก นั่งไม่นิ่งกันนะพระเจ้าแผ่นดินทำไมนั่งนิ่งจังโอ้ยท่านนับลมหายใจ อืมนั่นแหละลมหายใจเข้านับหนึ่งลมหายใจออกนับหนึ่งลมหายใจเข้านับสองลมหายใจออกนับสองนับเป็นอนุโลมปฏิโลมนับหนึ่งถึงเก้า เออเออหนึ่งถึงสิบหรือหนึ่งถึงเก้าแล้วก็เลื่อนลงมาสมมติสมมติว่านับหนึ่งถึงสิบก็เลื่อนจากสิบมาเป็นเก้าแปดเจ็ดหกห้าเลื่อนลงมาเรื่อยแล้วก็เลื่อนขึ้นอีกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลง นับอย่างเงี้ยผมก็ใช้สูตรอย่างนั้นมันก็ทำท่าจะดีหน่อยไปมาไปมามันก็รู้สึกไม่ใช่ละ รู้สึกมันอีลุงตุงนางซะเหลือเกิน เนี่ยจับจุดไม่ถูกเลยผมงงเลยโอ้โหการประพฤติปฏิบัติทำไมมันยากสักขนาดนี้ ตั้งเป้าไว้ที่พระนิพพานแต่ว่า เอาแค่จิตสงบให้ได้ก่อนเถอะผมนึกในใจอยู่ ไอ้ไอ้ไอ้กิเลสก็มาสะกิดบอกข้างในเลยนะตอนนี้มันก็มาบอกเลยว่า เอ็งวาสนาน้อยหนัก ถ้าเอ็งวาสนามากนะ เอ็งปฏิบัติจิตต้องสงบแล้ว เราก็บอกว่ามันใช่หรือ แต่เวลานิมิตเราเกิดขึ้นมันนิมิตมันบ่งบอกถึงความมีวาสนานะไม่ใช่ว่าบ่งบอกถึงความไม่มีวาสนา นิมิตของผมเวลาปรากฏต่างๆไม่ไม่ปรากฏทางสมาธิจะปรากฏทางความฝัน แต่ในความฝันนี้บ่งบอกถึงความมีวาสนา เนี่ยเพราะคนมันถ้าจะปรากฏนิมิตในทางธรรมอ่ะมันไม่ใช่ฟลุกเกิดเข้าใจไหม อืม มันมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความฟลุกแต่มันมีเหตุและปัจจัย นั่นแหละไอเราก็พอพิจารณานิมิตเราเฮ้ย เราได้นิมิตลักษณะแบบนี้แบบนี้ก็แสดงว่าเราอาจจะบำเพ็ญบารมีมาอยู่นะในอดีต อะไรต่างๆเหมือนจัดสรรหมดอ่ะ และผมมีความเชื่อนะตั้งแต่ผมบวชเรียนมาผมมีความเชื่อว่า ถ้าเรานี่ ไม่ได้มีบุญวาสนามาเราจะไม่มีทางเข้าสู่เส้นทางแห่งธรรมได้เลย ใจของเรามันจะออกนอกอย่างเดียวมันจะสนใจแต่ทางโลก มันจะไม่สนใจทางธรรม แสดงว่าต้องมีวาสนาในทางธรรมมันจึงสนใจ และความสนใจนี้ไม่ใช่สนใจแค่การศึกษาวิชาการทางธรรมเฉยๆแล้วก็ สึกออกไปมีลูกมีเมียไปทำงาน อืมนั่นแหละแต่มันสนใจถึงขั้นว่าทำยังไงเราถึงจะปฏิบัติธรรมเพื่อ บรรลุมรรคผลนิพพานได้นั่น ก็แสดงว่านี่ อืม มันมันน่าจะมีร่องรอยเดิมอยู่ร่องเลยร่องรอยเดิมแห่งวาสนาที่พาให้เรานึกคิดหรือมีใจฝักใฝ่ในทางนี้ นะมันเป็นอย่างนั้น ยิ่งผมไปอ่านตำราประวัติของสามเณรบุญนาคเที่ยวกรรมฐานโอ้ย ใจมันอยากจะออกเดินธุดงค์เที่ยวกรรมฐานตั้งแต่เป็นสามเณรนั่น ลาพ่อลาแม่จนท่านน้ำตาหยดแม่หยดแม่อยู่ท่านไม่อยากให้ไป อืม เรากะจะทิ้งหน้าที่การเรียนการศึกษาเลยเราจะทิ้งเลย กะจะไปเป็นสามเณรมันกำลังห้าวอยู่ตอนนั้น นั่นแหละ ศรัทธาอันแรงกล้า แต่ไม่ดูศักยภาพของตัวเองเลยตอนนั้น เนี่ยเราบำเพ็ญบารมีมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากวิบากกรรมของเราที่เรามันทำเวลาเข้าสู่ภาคปฏิบัติจริงๆโอ้โหยากมากเลย เรามาพิจารณาย้อนหลังนะปฏิโทเป็นเพราะกรรมตัวนี้นี่เอง แค่ปรามาสท่านนิดเดียวนะ ผมจึงไม่แปลกอะไรหรอกทำไมพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ถึงต้องบำเพ็ญทุกขกิริยาเดินทางผิดตั้งหกปี ดูพระพุทธเจ้าเราเป็นตัวอย่าง พระพุทธเจ้าเราบำเพ็ญบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าแต่พระองค์ท่านนั้น ต้องมาถือเอาผิดทางปฏิบัติผิดทางตั้งหกปีเต็มๆเขาเรียกว่าบำเพ็ญทุกขกิริยา มีไหมพระพุทธเจ้าที่ผ่านๆมาไม่มีประวัติเดินว่าเดินผิดทางนะ พระพุทธเจ้าที่ผ่านๆมายังไม่มีประวัติเลยถ้าเท่าที่รู้ประวัติของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น ยังไม่มีองค์ไหนที่ท่านเดินผิดทาง ท่านเดินถูกกันทั้งนั้นเลย คือระยะเวลาที่พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพระองค์หนึ่งออกผนวดคือออกบวชแล้วก็ภาวนาอย่างมากประมาณเดือนหนึ่ง นั่นคืออย่างมากประมาณเดือนหนึ่งคือภายในเดือนหนึ่งท่านจะต้องบรรลุเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าอืม นั่นแหละ ถ้าอย่างไวก็ประมาณเจ็ดวัน แต่พระพุทธเจ้าเราปาเข้าไปหกปี ปาติโท คุณดูเด็พระพุทธเจ้าเราหูเสียเวลาไปกับการปฏิบัติผิดๆตั้งหกปี พอมีคนไปถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าสาเหตุที่พระองค์ ต้องถือเอาทางผิดบำเพ็ญทุกขกิริยา นานถึงหกปีเพราะพระองค์ปรามาสพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตเอในอดีตไว้ ในสมัยที่พระองค์ท่านเกิดเป็นฤาษีเฒ่า ฤาษีผู้บำเพ็ญตบะ บำเพ็ญฌานบำเพ็ญตบะนี่จนหนวดเครายาวเฟี้ยวผมเผ้าขาวหนวดขาว ขนาดนั้นแต่ไม่ได้ตรัสรู้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้แค่ฌานโลกีได้แค่อภิญญา แต่ท่านก็รู้นะว่า ฌานโลกีอภิญญาเนี่ย ไม่ได้ไม่ใช่เป็นทางแห่งความพ้นทุกข์ แต่ท่านก็ไม่รู้ว่าหนทางของทางหนทางแห่งการพ้นทุกข์มันจะต้องทำแบบไหน หรือว่าท่านทำมายังไม่ถึง ท่านคิดอย่างเงี้ย แต่ว่าวันดีคืนดีมีพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง ซึ่งบวชได้ไม่นาน คิดว่าน่าจะบวชได้ประมาณภายในประมาณเดือนเดียว และประกาศตัวออกมาว่า ข้าพเจ้า เอ่อประกาศตัวมาว่าเราคือ พระพุทธเจ้าเราคือสัมมาสัมพุทธะผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยตัวเอง เป็นสยามภูผู้รู้เองเห็นเองไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์ มีพระองค์หนึ่ง ซึ่งลักษณะซึ่งสวดทรงลักษณะดีมากงดงาม ดูดีอ่ะ อืมนั่นแหละ แล้วฤาษีท่านนี้ก็ ไป ไปเขาเรียกว่าอะไรไปแสดงความเห็นแบบเชิงปรามาส บอกว่าท่านจะบรรลุได้ยังไงการตรัสรู้ของท่านจะมีได้อย่างไร อืมเพิ่งบวชเอง ดูเราเป็นตัวอย่างนี่เด้นั่นแหละ บวชมาตั้งนานบำเพ็ญพจน์บำเพ็ญเพียรจนผมงอกหนวดงอกขนาดนี้เรายังไม่เห็นได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธะเลย อืมแล้วท่านเก่งกล้ามาจากไหนถึงได้ ถึงได้มาประกาศตนว่าได้ตรัสรู้บำเพ็ญเพียรขนาดไหนกัน คือแสดงความเห็นแค่นี้เชิงปรามาส ก็เลยเป็นเหตุให้ได้รับผลวิบากกรรมตัวนี้ในสมัยปัจจุบันที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธะ วิบากกรรมตัวนี้ทำให้พระองค์ถือผิด ไปหกปีเห็นไหมแต่มันกั้นให้พระองค์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ แต่มันกั้นให้ ให้พระองค์ยืดเวลาตรัสรู้ไปตั้งหกปี แทนที่จะได้ตรัสรู้ภายในหนึ่งเดือนหรือว่าหนึ่งสัปดาห์ แต่ต้องตรัสรู้ หลังจากหกปีผ่านปาติทุ ผมจึงไม่แปลกใจหรอกทำไมผมถึงปฏิบัติธรรมแล้วมันไม่มีความเจริญก้าวหน้าตั้งแต่แรกๆมันโอ้ยทั้งๆที่เราเนี่ยบำเพ็ญบารมีมาแบบปัญญาธิกะโดยเฉพาะเลยปัญญาธิกะคือยั่วยิ่งไปด้วยปัญญา นั่นแหละบำเพ็ญมาในทางนี้โดยเฉพาะเราปรารถนาพุทธภูมิผมกล้าพูดเต็มปากเต็มคำผมเคยปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้ามาก่อน แล้วก็มาละความปรารถนานั้น แล้วเป็นพระพุทธเจ้าประเภทปัญญาธิกะด้วยเหมือนพระพุทธเจ้าเราองค์ปัจจุบัน อืม นั่นแหละ <coughs> แล้วบารมีก็เยอะด้วยเท่าที่ผมรู้เท่าที่ผมเห็นนะ บารมีบารมีก็สร้างมาเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้ว อืมนั่นแหละเป็นรูปเป็นร่าง พูดง่ายๆว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะ อืมนั่นแหละเพียงแต่ว่า <coughs> บารมีเป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้ เวลามาประพฤติปฏิบัติธรรมทำไมยากลำบากขนาดนี้ เดินจงกรมจิตก็ไม่สงบนั่งสมาธิจิตก็ไม่สงบทำอย่างไรก็ไม่สงบ สุดยอดมารู้ทีหลังโอ้เราปรามาสพระอรหันต์องค์หนึ่งไว้ นั่นแหละเท่าทุกวันนี้ก็ยัง ดีนะที่เรา ที่ที่ที่เราไหวตัวทัน ไหวตัวทันแต่ว่าก็ไม่เคยเจอท่านตัวจริงนะ ครูบาอาจารย์องค์เนี้ยที่ท่านเป็นพระอรหันต์ <coughs> แต่ตรงนี้เรา เรากล้าพูดว่าเราอยากจะเตือนท่านทั้งหลายอย่าปรามาสธรรมอย่าปรามาส บุคคล มีมีหลวงพ่อองค์หนึ่งท่านเคยเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่า อย่าว่าแต่พระอริยบุคคลที่ท่านประกาศตัวเองเลย แม้แต่พระสงฆ์องค์สามเณรองค์ใดก็แล้วแต่ที่ท่าน นุ่งห่มจีวรขาดขาด ทำตัวแบบ แบบแปลกๆก็อย่าเพิ่งปรามาสนะ รักษาจิตรักษาใจพอเห็นท่านทำอะไรแปลกๆก็เงียบๆไว้เฉยๆไว้ เพราะบางครั้งท่านอาจจะเป็นพระอรหันต์ก็ได้ แต่ทำอะไรแปลกๆในในกรณีนี้ผมผมไปเจอพระรูปหนึ่ง พระรูปหนึ่งนะที่ ที่ตลาดอำเภอละหานทรายตอนนั้นผมจะไปไปไหนกรุงเทพหรือเปล่าผมไม่แน่ใจน่าจะกรุงเทพมั้ง อืม แล้วแล้วพ่อขับมอเตอร์ไซค์มาส่งแล้วก็ซื้อตั๋ว ให้เรา ท่านก็พ่อเรา ขับขับเรามาส่งตรงไอ้ป้ายรถเมล์ ทีนี้ <coughs> ทีนี้พ่อเราก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อแลคตาซอยซื้ออะไรมาถวายให้ฉันบนรถ เราก็โอเค พ่อจะซื้อมาถวายซื้อน้ำซื้ออะไร น้ำเอ็มลงเอ็มร้อย อืม เราก็ยืนรออยู่ในขณะที่เรายืนรอเราก็เห็นพระองค์หนึ่งรูปร่างทุ้มท้วมเดินมาแต่ไกลเงือกกักเงือกเดินเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่ นั่นแหละมองเฮ้ยพระองค์นี้เดินพอมาใกล้ๆเราก็ไม่รู้จักพระองค์นี้ว่าท่านชื่ออะไรเราไม่รู้จักว่าวัดอยู่วัดไหนไม่รู้จักกันพูดง่ายๆแต่มองดูสังเกตเห็นไอ้จีวรท่านขาดขาดเก่าๆเราก็มองเนี่ยตามนิสัยของของพระป่าใช่ไหม ตามพระวินัยวิสัยของพระป่านี่ต้องเคร่งพระวินัยเราก็เป็นพระป่าองค์หนึ่ง ที่เคร่งพระวินัย ดังนั้นเมื่อเห็นพระท่านเดินมาพร้อมกับจีวรที่ขาดขาดอย่างเห็นได้ชัดขนาดนั้น ไอ้ความเป็นผู้เคร่งพระวินัยมันก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าอ่ะ เนี่ย ท่านไม่รู้หรือว่าจีวรท่านขาดอยู่ ถ้าท่านรู้เนี่ยท่านจะต้องพยายามปะเย็บภายในวันนี้ห้ามห้ามข้ามคืน ถ้าข้ามคืนก็ปรับอาบัติ พระพุทธเจ้าปรับอาบัติเลย อืมนั่นแหละ เพิกเฉยเนี่ยปรับอาบัติเลยนะ นั่นแหละ หรือว่าท่านไม่เห็นถ้าท่านไม่เห็นก็แล้วไปแต่ท่านเห็นแล้วเนี่ยท่านท่านเพิกเฉยปรับอาบัตินะ แล้วก็นึกในใจอยู่ องค์นี้เหมือนจะรู้ความคิดเราด้วยนะก็เดินทะเลอะทะเลอะมาเดินมาผ่านเราพอดีแล้วก็ทวงเราว่าแล้วก็พวงเราถูกต้องเป๊ะเลยนะ โอ้เหมือนรู้เราหมดเลยอ่ะ นั่นแหละ เราก็นึกในใจเอ้าเขารู้จากเราได้ไงวะ แล้วแล้ว พระองค์นี้ท่านก็เดินผ่าน ก็เดินไอ้คล้ายๆเหมือน เนื้อตัวมอมแมมนะพระองค์นี้เอ้า ท่านเดินไปที่แผงพระท่านก็ดูส่องดูพระเนี่ยก้มส่องดูพระเครื่อง แล้วก็มี ร้านขายพระเขาก็ถามท่านว่าหลวงพ่อจะไปไหนท่านก็บอกว่า จะไปสระแก้ว เราก็นึกในใจอ้าว รถคันเดียวกับเรานี่หว่า <laughs> รถคันเดียวกันไปที่เดียวกันนี่ว่าสักพักหนึ่งพ่อผมก็เดินสวนทางมากับพระองค์นั้นพอดีพระองค์นี้ท่าน ท่านหันไปหาพ่อ หันไปหาพ่อผมแล้วก็ท้วงถูกด้วย ท้วงถูกอ่ะ ว่าจะพาผม ว่าจะจะพาผมไป ไปไปไปกรุงเทพเหรอ เราก็จะรู้รู้ได้ไงว่าเป็นพ่อเราคนก็ต้องอย่างเยอะ เขางงเลย เราก็รู้พระองค์นี้ต้องไม่ธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวได้การขึ้นรถเดียวกันแล้วเราเรานั่งเป็นพระได้นั่งท้ายเนี่ย นั่งท้ายรถไอ้ รถบัสเนี่ยเราได้ถามไถ่แน่ หนีเราไม่พ้นแล้วไม่รอดแน่ถามซ้ายถามขวาแต่ตะล่อมเนี่ยไม่รอดแน่ เดี๋ยวจะรู้กันว่า เป็นยังไงองค์เนี้ยผมว่าไม่ธรรมดานึกในใจ เหมือนว่าท่านก็จะรู้ความคิดเราด้วยว่าเราจ้องจะตะล่อมท่านนะ รถมีคันที่จะต้องไปสระแก้วมา ไปจันทบุรีไปสระแก้วเนี่ยรถคันเดียวกันเนี่ยนะ ท่านไม่ยอมขึ้น ปล่อย เราก็ไม่ไม่เราไม่ขึ้นไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะตกรถที่จะไปกรุงเทพเราก็ยังเป็นต้องขึ้นแบบน่าเสียดายก็มองดูท่านอีกทำไมท่านไม่ขึ้นวะ ท่านรอรถคันที่สอง สิ่งเลย สุดยอดเลยรู้หมดเลย เนี่ยจีวรขาดขาดผ้าเก่าๆเนื้อตัวมอมแมม ทำอะไรแปลกๆ อย่านึกคิดว่าเป็นพระทั่วไปแล้วอีกองค์หนึ่งที่ผมไปเจอเหมือนกันไปนั่งปั๊บ ลูกประคำเต็มอยู่ เต็มไอ้ลูกประคำมีตรงคอก็มีมีตรงแขนก็มี สักยันต์อีกถือไม้เท้า แล้วก็ย่ามตุงๆอีกพลุงพลังเหมือนไปใส่อะไรมาก็ไม่รู้ บนรถเราก็นั่งขึ้นปั๊บแต่เวลาพูดธรรมะโอ้โห ปฏิโทธรรมะลุ่มลึกมากเลย แยกออกมาปฏิโทธรรมะลุ่มลึกแต่ผมก็ไม่ได้ถาม นั่นแหละ แต่เหมือนท่านจะพูดดักไว้ด้วยว่า คนเขาไม่รู้อะไรไม่รู้ นั่นแหละ เขาชอบปรามาสพระอย่างพวกผม แต่เขาไม่รู้หรอกข้างในเป็นยังไงอะไรก็พูดลักษณะเราก็เงียบๆแล้วก็ฟังฟังปฏิโทพระองค์นี้ต้องไม่ธรรมดาเหมือนกันหรอวะเนี่ย ก็ไม่ได้ถามไถ่องค์นี้ก็มาแปลกๆ เนี่ยนะถ้าพวกเราเนี่ยไม่รู้จัก พระสงฆ์องค์สามเณรหรือว่านักปฏิบัติธรรม จริงๆอ่ะอย่าไปปรามาสนะบางทีไปปรามาสถูกอย่างอย่างเช่นฆราวาสเนี่ย ไอ้พระนี่พระเณรเนี่ยอย่ามองดูง่ายอยู่นะว่าเป็นพระเป็นเณรท่านห่มผ้าเหลืองก็ฐานะสูงส่งกว่าเราแล้วใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเป็นฆราวาสด้วยกันยิ่งล่อแหลมใหญ่เลย ฆราวาสด้วยกันเนี่ยปรามาสถ้าสมมติยิ่งเป็นฆราวาสที่ท่านเป็นอริยะโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์นะ เพราะเหมือนกับเราเลยปกติเลย อืมนั่นแหละอย่าอย่าคิดว่าพระอริยะจะต้องมีแสงวูบวาบวูบวาบนะ อืมมองดูก็เหมือนคนธรรมดาไม่มีแสงออกอืมเปล่งออกมาให้เห็นดอก จะเป็นเฉพาะบางองค์ที่ท่านมีฤทธิ์หน่อยหรือว่า หรือว่าอะไรมันจัดสรรให้คนเฉพาะบางคนเห็นแค่นั้นแหละ เห็นมีแสงออกอืม แต่ปกติแล้วก็ทั่วๆไปก็ไม่ค่อยเห็น ไม่มีแสงออกมาลักษณะอย่างนั้นก็มองดูไม่ออก บางบางองค์ก็บางพระไอ้ ฆราวาสบางท่านก็พูดจาโฉงฉางโฉงฉาง พูดจาหยาบคายก็มี แต่เป็นนักปฏิบัตินะ เราพูดธรรมงธรรมะ เป็นว่าเล่นเลยบางทีแต่เราก็ประมาทไม่ได้เงียบๆ